าศรู้สึกว่าจะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาคอยชมดูกับบรรยากาศรอบๆนะครับ นะครับบรรยากาศรอบๆเมืองนครก็ตอนนี้ก็มาออกกำลังกายเดิน ออกกำลังกายครับ ตอนเย็นๆนะครับนี่ ออกกำลังกาย ที่เมืองนครนะครับตอนเย็นๆก็นี่ครับ มาใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับเพื่อ ร่างกายก็จะได้ ออกเหงื่อครับตอนเย็นๆ จะได้เหงื่อครับแต่วันนี้ไม่ได้ เตรียมชุดอะไรมาแต่ก็โอเคครับนี่ หน้าสวน สาธารณะ สนามหน้าเมืองครับเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับ นี่ครับ พอตอนเย็นๆก็ ชาวบ้านก็จะมาเดินกันนะครับ จะมาเดินออกกำลังกายกัน ทั้งเดินทั้งวิ่งครับ ผมก็มาเดิน นะครับหน้าเมืองครับหน้าเมือง เป็นไหนกันบ้างครับท่านผู้ชมก็อากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับแต่ว่าคงจะไม่ตกนะครับจำว่า มันจะตกมาแล้วตอนเที่ยงครับเที่ยง ตกไม่หนักนะครับแต่ว่าตกไม่หนัก ครับ บรรยากาศ ตอนเย็นๆนะครับ นี่หน้าศาลากลางครับ หน้าศาลากลาง เดี๋ยวป้า เนี่ยมาดูจุดนี้ครับท่านผู้ชมหอจดหมายเหตุ นายกรัฐมนตรีพลเอกเปรมติณสูลานนท์ครับ ครับตอนเย็นๆ เนี่ยก็จะมามีของมาขาย ที่จุดนี้ หน้าศาลหลักเมืองครับท่านผู้ชมนี่ จุดหน้าศาลหลักเมือง จุดนู้นจะเป็น วันนี้จะเป็นวันเสาร์นะครับมีตลาดด้วยนะครับ ก็จะมีตลาด นะครับในหน้าเมืองจุดนี้นะครับก็จะมา หน้าศาลหลักเมืองนะครับจุดนี้นะครับ ศาลหลักเมืองเมืองนครศรีธรรมราช นะครับท่านผู้ชมได้ชมหน้าศาลหลักเมืองดูนะครับ เนี่ยครับบรรยากาศ ตอนเย็นๆนะครับท่านผู้ชมในหน้าศาลหลักเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ โอเคเราไปเดินออกกำลังกายกันต่อนะครับ นี่ครับบรรยากาศตอนเย็นๆครับก็ฟ้าครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับแต่ ฝนไม่ตกแล้วนะครับ ก็ซอยด้านหลังนะครับจะ ถนนหอ วังแถวนู้นนะครับหอวัง ทางเข้าหอพระสูง หอพระสูงจุดนู้นนะครับท่านผู้ชม นี่จุดนี้ก็ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานนครศรีธรรมราชนะครับท่านผู้ชม บรรยากาศ พาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศตอนเย็นๆครับก็มาเดินออกกำลังกาย ครับเดินออกกำลังกาย ให้ท่านผู้ชมได้ ชม นี่ครับ คนน้องๆก็จะมาเล่น แบดมินตันกันนะครับ ที่นี่ก็ นะครับ ปรับปรุงสนามเทนนิสองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ เทนนิส นี่ก็เป็นศาลากลาง โอ้โห นี่ห้องสมุดนะครับห้องสมุดประชาชนจังหวัดนครศรีธรรมราช ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมือง นครศรีธรรมราชนะครับ ก็ตอนเย็นก็จะมาเล่นออกกำลังกายครับนี่ตะกร้อ ครับท่านผู้ชม จุดนู้นหอศิลป์นะครับหอศิลป์ร่วมสมัยเมืองคอน นี่องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ จุดนี้คืออมจครับ เนี่ยอมจอยู่จุดนี้นะครับท่านผู้ชมก็วันนี้วันเสาร์ก็จะปิดทำการนะครับ ครับที่เครื่องเล่น น้องๆหนูๆก็มาออกกำลังกายกันนะครับ นี่พื้นที่ของเมืองนครนะครับนี่ตอนเย็น นะครับก็จะมีออกกำลังกายกันนะครับ นี่จุดนู้นก็เป็นตลาดนะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับ ก็ ผมก็ได้ถ่ายทอดสดให้กับท่านผู้ชมได้ชมบรรยากาศ เมืองนครแค่นี้ก่อนนะครับ ก็เจอกันใหม่ โอกาสหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
คนลืมไป มีในใจ